อ้าวถึงบ่
ถึง
นี่ครับยัง
นายอำเภอโทรมาเรื่องด่วน
นายอำเภอ
ครับผม
ครับท่านผมอยู่งานศพครับ
บักสาธิต
มิตรบอกเพื่อนกันนินท่ากันย่านกันได้ลื่นเห็นแก่ตัวแบบนี้ผมว่าจะไปไหนบ้านเฮาน่ะ ว่ามันแอนอ่อนและดีบัดนี้
พอผมเล่าบอกเข้าใจในสิ่งที่ผมอยากเฮ็ด แล้วก็อยากสิเป็น
มึงบ่เข้าใจพ่อบ่ดีนี่
เจ้ายังสิโพดไร เกิดเป็นพ่อคนนั่น มันมักหยังกับปล่อยมันไป
ว่าแต่เจ้า คือจังไหนกับ ครูปุ๋ย
คันมึงเฮ็ดว่าได้นะมึงกลับบ้านน้องมึงเฮ็ดน้าหุ่น
มึงเป็นหมอดีเหมือนกันนี่
สวดกับบ่ขึ้นดอกตายคือเก่า
เอ้าเจ้าจิทิมไข่สมุนนี่
กูย่านดอกซ้ำผี
แม่ครับ ลูกสิได้ไปก่อนนะ
บ่ไหวอะครับขึ้นมาบ้านเฮาเด้อ
ผู้พันยังอยู่หม่องเก่า แต่บ้านเฮา มันบ่คือเก่า
พระจันทร์ผมกับที่ลาวอ่ะ
สูสิห้องเพลงพ่อสำนีบ่อ้าว
กลับมาตอบบุญแทนคุณเพิ่นซ้ำลมหายใจเพิ่นยังมี
ผู้พันสะอื่นทุกคืนยังรอแม่กับพ่อ ยังรอเจ้า มา นกโบยบินหากินข้ามป่า ยังหวนคืนรัง